สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับได้นำหนังสือที่หายากเล่มหนึ่งมาเล่าให้ฟังอย่างย่อๆ ปัจจุบันก็อาจจะหาไม่ได้ง่ายแล้วนะครับ เล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ You Can Create an Exceptional Life หรือชื่อภาษาไทยก็คือชีวิตมหัศจรรย์คุณสร้างได้ ผู้เขียนก็คือคุณยายลูอิส เฮย์และคุณเชอริล ริชาร์ดสันนะครับ เป็นของสำนักพิมพ์ Post Book เล่มนี้เป็นการทำงานร่วมกันของสองผู้หญิงสุดเก่งและสุดแกร่ง หนึ่งคือเชอริล ริชาร์ดสัน ผู้เป็นนักเขียนและโค้ชชื่อดังที่ได้ทำการพูดคุย สัมภาษณ์คุณยายลูอิส เฮย์ เจ้าของสำนักพิมพ์ Hay House และผู้เขียนหนังสือ You Can Heal Your Life รวมทั้งหนังสือหลายๆเล่มนะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการฝึกฝนเรื่องของการรักตัวเอง ผ่านการพูดคุยอันทรงพลังให้กับตัวเองเพื่อการจูงจิตและโปรแกรมจิต โดยเรียกทับศัพท์ว่า affirmation หรือที่สมัยนี้ก็รู้จักกันอีกคำหนึ่งว่าเป็น self talk นั่นเอง เมื่อฝึกฝนได้บ่อยครั้งเข้า คุณจะสามารถมองเห็นแต่สิ่งดีๆ รวมทั้งสามารถสร้างช่องทางด่วนเพื่อให้เปิดรับสิ่งที่ปรารถนาให้เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ฟังดูน่าสนใจไหมล่ะครับ สำหรับแง่คิดที่น่าสนใจก็มีดังต่อไปนี้ เราไปว่ากันเป็นข้อๆนะครับ ข้อที่หนึ่ง สิ่งที่คุณควรฝึกฝน นั่นคือการฝึกตัวเองให้สามารถมองเห็นความสมบูรณ์แบบในช่วงเวลาที่เลวร้ายของชีวิต ซึ่งมันเป็นมุมมองที่ไม่ง่ายเลย แต่ในเมื่อสิ่งต่างๆนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว คุณควรจะเรียนรู้ที่จะวางใจในชีวิต แม้เราอาจจะไม่ชอบผลลัพธ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ก็ตาม เพราะสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือ ชีวิตจะนำพาเราไปสู่ทิศทางใหม่ที่เหมาะสมและมีประโยชน์เสมอ ตัวอย่างเช่น ประสบการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาของคุณยายลูอิส เฮย์ เพราะเธอถูกสามีที่แต่งงานมาหลายปีขอหย่า จากนั้นเธอก็กลายเป็นมะเร็ง เพียงเพื่อจะพบว่า หลังจากนั้นทุกอย่างได้นำพาให้เธอได้พบกระบวนการทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นธรรมชาติบำบัด จนสามารถรักษาตัวเองให้หายได้ เขียนหนังสือ เป็นนักบรรยาย มีสำนักพิมพ์และกลายเป็นบุคคลต้นแบบ ให้แก่ผู้คนจำนวนมหาศาล หากไม่ได้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ทั่วโลกก็อาจจะไม่ได้รู้จักกับคุณยายลูอิส เฮย์ในวันนี้ก็ได้ ข้อที่สอง มนุษย์นั้นทรงพลังที่สุด ในสภาวะที่จิตใจเป็นบวกและบริสุทธิ์ที่สุด มนุษย์คนหนึ่งจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง และสามารถสรรสร้างสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อคุณได้คิดถึงแต่สิ่งดีๆ คุณก็จะรู้สึกดี เมื่อรู้สึกดี คุณก็จะตัดสินใจได้ดีขึ้น เมื่อตัดสินใจได้ดีขึ้น ก็จะนำพาประสบการณ์ดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตตัวเองเสมอ เพราะมนุษย์คือเครื่องจักรทางจิตวิญญาณที่รับส่งพลังงานอันแสนวิเศษและสมบูรณ์แบบที่สุด นั่นหมายความว่าคุณจะดึงดูดสิ่งอะไรก็ได้ตามสภาวะอารมณ์หรือจิตใจตามที่มีอยู่ภายใน เมื่อรู้สึกดีคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ และเช่นเดียวกันเมื่อรู้สึกแย่ คุณก็จะดึงดูดสิ่งแย่ๆ เป็นกฎที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นมันกลับมาถามตัวเองอยู่เสมอนะครับว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ หรือจะทำตัวเองให้รู้สึกดีได้อย่างไร เป็นการกระทำในปัจจุบันขณะในตอนนี้เท่านั้น ซึ่งก็เพียงพอแล้วล่ะครับ ข้อที่สาม สิ่งที่คุณทำหลังตื่นนอนนั้นสำคัญมาก เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงที่เราได้ใช้ไปหลังตื่นนอน มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ คุณใช้มันไปกับอะไร คุณใช้มันไปอย่างไร มันจะเป็นตัวบอกเลยว่า วันนั้นทั้งวันคุณจะได้พบเจอกับอะไรบ้าง การพูดสิ่งดีๆให้ตัวเองฟังหรือ affirmation ทุกเช้า เช่น ขอบคุณที่นอน บอกรักตัวเองในกระจก นั่งสมาธิ ออกกำลังกาย หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มีอีกหลากหลายวิธีที่จะช่วยให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ล้วนเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ยอดเยี่ยมที่สุด หากคุณฝึกทำจนเป็นนิสัยแล้วล่ะก็ คุณจะไม่จำเป็นในการต้องกังวลสิ่งใดอีกเลย ข้อที่สี่ ใช้ชีวิตประจำวันเช่นไร ชีวิตโดยรวมก็จะเป็นเช่นนั้น ในระหว่างวันนั้น วิธีที่คุณดูแลตัวเองได้อย่างดี ต้องเริ่มต้นที่การใส่ใจความคิดของตัวเองเสมอ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเสมอ เมื่อเกิดความผิดพลาดจากตัวเอง หรือจากเพื่อนร่วมงาน หรือสถานการณ์ใดๆ มันง่ายมากที่คุณจะหลุด เผลอ และลดความใส่ใจต่อความคิดของตัวเองลงไป แม้จะเป็นเพียงแค่การเกิดขึ้นเพียงครั้งคราว แต่เมื่อคุณทำไปบ่อยๆเข้า ก็จะทำให้จิตใจตกอยู่ในความเสี่ยง และนั่นจะทำให้ชีวิตโดยรวมของคุณลำบากเลยทีเดียว วิธีง่ายๆคือ คุณอาจลองสมมุติตัวเองว่าเป็นบุคคลที่สามและเป็นผู้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเอง รวมทั้งวิธีการที่คุณปฏิบัติต่อผู้คน หรือวิธีการที่คุณรับมือกับเรื่องราวต่างๆในวันนั้น จงเป็นผู้สังเกตอย่างไร้อคติและปราศจากการแก้ตัว หากพบว่าคุณเองมีการเผลอไผลไปบ้าง ไม่เป็นไรเลยนะครับ คุณอาจจะกล่าวขอโทษตัวเอง บอกรักตัวเอง และคุณก็อาจจะกล่าวขอโทษผู้อื่น จะเป็นในใจก็ได้นะครับ รวมทั้งตั้งปณิธานไว้ว่า คุณสามารถทำมันได้ดีกว่าเดิมอยู่แล้ว ความผิดพลาดหรือทุกความผิดพลาดเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้ ดังนั้นจงหมั่นเลือกทางใหม่ ทำใหม่ทุกๆวันนะครับ ข้อห้า ข้อนี้สำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับ คือ อย่าหักดิบนิสัย คุณต้องค่อยๆละลายมัน อัตตาของมนุษย์มีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่ง คือมันต้องการเป็นฝ่ายถูกเสมอ มันจึงชอบที่จะพิสูจน์จุดยืนตัวเอง ทั้งยังชอบที่จะคอยจับผิดผู้อื่นอยู่เรื่อยๆ อัตตาเป็นส่วนประกอบสำคัญของชีวิต มันช่วยให้คุณมีบุคลิก ลักษณะและความเชื่อมั่น แต่ถ้ามีมากเกินไป มันจะทำลายความสัมพันธ์ และตัวคุณเองจะย่อยยับ แทนที่จะกล่าวโทษกันไปมา ค่อยๆฝึกใส่ความรักเข้าไปในทุกๆสถานการณ์ เพราะมันเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้ข้ามผ่านเรื่องราวที่ขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ หากคุณเป็นคนที่ติดนิสัยชอบบ่น หรือหาข้อติต่างๆออกมา หรือกระทั่งการบ่นในใจ นั่นคือคุณกำลังประกาศสิทธิ์ชีวิตของตัวเอง การบ่นที่จริงแล้วมันคือ affirmation แบบหนึ่ง ซึ่งมีพลังมากเช่นเดียวกัน ซึ่งต้องบอกว่าไม่เป็นไรเลยนะครับ วิธีที่จะช่วยได้คือ คุณต้องรู้เท่าทันความคิดของตัวเองก่อน จงค่อยๆละลายพฤติกรรมเดิมๆที่ไม่ส่งเสริมคุณ ไม่จำเป็นต้องคิดว่าจะต้องหยุดหรือเลิกทำให้ได้ทันที เพราะนั่นจะกลายเป็นการไปกระตุ้นว่าตัวเราไม่ดีพอ ในทางกลับกันให้หันมาชื่นชม ปลอบ พูดจาดีๆกับตัวเองบ้าง ทำจิตใจให้เบิกบาน อีกทั้งต้องรู้จักที่จะปล่อยวาง หยุดยึดติด หยุดโทษตัวเองเพื่อจะได้ไม่ต้องทนทรมาน ซึ่งมันอาจจะทำได้ไม่ง่ายในช่วงแรก แต่รับรองเลยว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้คุณมองเข้าไปในกระจก สบตาและบอกรักตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วล่ะครับ ข้อที่หก เหตุการณ์ต่างๆนั้นไม่ได้แย่เสมอไป ถึงแม้เราจะใช้ชีวิตที่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมทุกอย่าง แต่ย่อมมีบางครั้งหรือบ่อยครั้งที่จะเกิดสิ่งไม่คาดฝันได้เช่นเดียวกัน หากเกิดอะไรขึ้นให้พึงระลึกไว้เสมอว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะส่งผลกระทบแก่เราได้น้อยกว่าความคิดของเราเองซะอีก แม้กระทั่งเมื่อเราแก่ตัวลง ร่างกายไม่เหมือนเดิม มีการสูญเสียเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวไป คุณก็ยังเลือกได้ที่จะรู้สึกขมขื่น หรือเลือกที่จะใส่นิสัยในการมองหาแง่มุมดีๆที่ได้จากสิ่งนั้น ก้าวต่อไปครับ ก้าวต่อไป เติบโตต่อไป อย่าหยุดใฝ่หาความรู้ ออกไปสนุกสนานและใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแทนจะดีกว่านะครับ เพราะแม้อายุจะมากขึ้น แต่คุณยังสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เสมอ ข้อที่เจ็ด ชีวิตกับตัวเรา ในความเป็นจริงก็คือ คุณยายลูอิส เฮย์ผู้ร่วมเขียนหนังสือเล่มนี้ ได้จากโลกไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ในวัย เก้าสิบสาม ปีแล้วล่ะครับ แต่ว่าถ้อยคำของเธอยังคงฝากไว้ในโลกผ่านทางหนังสือและในคลิป YouTube จำนวนมาก ในเล่มนี้เธอได้ฝากข้อความบางส่วนไว้ดังนี้นะครับ ไม่มีใครรู้อย่างแท้จริงหรอกว่าอะไรอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่ง เราต้องกระตุ้นให้คนคิดและเตรียมตัวสำหรับจุดสุดท้ายของชีวิตด้วยวิธีที่สบายใจที่สุด ไม่สำคัญหรอกว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ฉันอาจจะอายุยืนกว่าคนที่ฉันเลือกให้มาดูแลก็ได้ และเมื่อถึงเวลานั้น ฉันก็แน่ใจว่าชีวิตจะให้ทางเลือกอื่นกับฉันอยู่ดี ตัวฉันรอดชีวิตมาได้หลายเรื่อง ฉันผ่านเรื่องร้ายๆมามากก็จริง เพราะฉันเป็นคนที่ชอบเสี่ยง แต่ถึงท้ายที่สุด เมื่อฉันเอื้อมไปหาชีวิต ชีวิตก็จะเอื้อมกลับมาหาอยู่เสมอเช่นเดียวกัน ถ้อยคำของคุณยายลูอิสอาจมีความหมายว่า ทุกอย่างไม่มีความแน่นอน การพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ส่งผลดีแก่คุณ สิ่งที่คุณจะทำได้และทำได้อย่างดีที่สุด คือการรักตัวเองและแผ่กระจายความรักออกไปให้มากที่สุด เพราะสิ่งที่เธอแน่ใจก็คือ ชีวิตรักคุณ อย่างไร้ซึ่งข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น หนังสือเล่มนี้อบอวลไปด้วยความรักความเมตตาต่อตัวเอง ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า affirmation หรือผ่านถ้อยคำประกาศสิทธิ์ ซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆ แต่เราก็มักจะหลงลืมกันไป ท่ามกลางความรีบเร่งทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาตลอดในการอ่านหนังสือหลายต่อหลายเล่มก็คือ คุณทำได้ เป็นได้ และมีได้ตามสิ่งที่คุณเลือก และวิธีการเริ่มต้นในการเป็นผู้เลือกก็คือ เลือกที่จะรักตัวเอง พูดดีๆให้ตัวเองฟัง โอบกอดให้อภัยตัวเองก่อน หากทำได้นะครับ คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง และเป็นได้อย่างตลอดไป เอาละครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกลับมาทบทวนเนื้อหาใหม่ๆได้ทุกวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ